สวัสดีค่ะหญิงคนเดิมมาแล้วนะคะทุกคน มื้อนี้พ่อบ้านมาแล้วเด้อจ้า มาจากร้อยเอ็ดแล้วกินข้าวยามเย็นใส่พ่อบ้านอยู่ใส่ค่ะ <laughs> ไหนลูก ไอ้พ่อหันกล่องไปหาพ่อแน่
อืม
กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า
หมูหัน
เออ กินกับบักลา
หมูหันแต่ยังไม่หัน
<laughs>
หมูไปก่อนแต่ยังไม่หัน
ผักเป็นกระต้านี่ค่ะ <laughs> ผักเป็นกระต้า นี่จ้ะ น้ำจิ้ม เฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็ซอสให้บักลา กินข้าวนำกันเด้อ อร่อยไหมลูก น้องสาว
น้องเต๋า
มีหมูหันมาให้
เป็น
เอาเอาหมูหันมาให้กับปลา
ในป่า
ปลานู่นอยู่ในถุง หมูหันหมูเป็นโต เขาเอิ้นไปกินนำบ่ได้ไปพากันเปิดร้าน เขาเลยเอามาให้
อืม Happy New Year
อืมแซ่บอยู่ตัวนี่ คันย่างร้อนๆแซ่บอยู่ ย่างไหม
กินข้าเคียง
หมู
กินข้าวเคียงนะ อืม
หมูหันรสชาติมันเป็นงี้นี่เอง
เออก็หมูหันเนาะหมูเป็นตัว
ไก่อบฟางคือหนูเคยกินไหม
อือหือ
เดี๋ยวอยู่บ้านแม่จะทำ
หมูหมูกรอบ
ไก่ อบฟางให้กิน
หึ ไก่
ไก่ ที่บ้านมีไก่
ไก่ ไก่ อบน้ำอมรินทร์
กลับไปอยู่บ้าน แม่ทำ ไก่ไก่อบหม้อ ให้กิน
ทำไมต้องไก่อบหม้ออะ
ถ้าไม่มีฟางอบ
วะ
อืม
พ่อเคยกินไหมล่ะไก่อบฟางอ่ะ
อืม
ทำนึ่งไก่ แม่อยากกินนึ่งไก่บ้าน น้องสาวเอามาให้บักหลายหนึ่งหมูหัน แสดงว่าเหลือบักหลายนี่
เห็นเป็นตัวมันบ่กล้ากิน หมูหัน
อืม
ย้านมันฟื้นไหม
ขอบคุณนางผ้าเด้อ เอาหมูแซ่บๆมาให้เอื้อยกิน ปีใหม่ ขอให้ครอบครัวเจริญเจริญเด้อจ้ะ เอาหมูหันแล้วก็ปลา ลูกสาวเพิ่นมาจากเฮ็ดงาน เขาเลี้ยงหมูหัน เอิ้นเอื้อยไปกิน
อืม
บ่ได้ไป
อืมอันนี้เค็ม
อันไหนหึ
เปล่า
ต้นหอมแซ่กัน